สวัสดีค่ะบาย
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่แบงค์อรดีก็ขึ้นมาแล้วนะคะ พี่แบงค์อรดี นั่งกับขางไพนี่
ถ่ายยังไม่ได้นะคะตอนนี้เพราะว่า เรายังไม่มีภาพของ งานส่วนตัวศิลปิน
เปิดให้แน่เปิดให้แน่หนาแล้วเลี้ยงเลี้ยง เปิดออกอีกนะเลี้ยง
บอกมัน
เปิดทั้งนั้นนาเลียง เปิดทั้งนี้กันนาแหล่ตัวโนสู่ตากแดด
ไม่บอก
มีคนของใจด้วย อันนี้พี่เต้เต้นั่งข้างใครครับ
ยังว่างค่ะ
ยังว่างที่ข้างๆยังว่างนะคะ
ที่ข้างๆยังว่างค่ะ
น้อง โมเม โม
อ้าว
นั่งข้างใครนั่งข้างโม
สวัสดีนะคะ อยู่กับเตเตอร์ออนเซลนะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปงานมินิคอนเสิร์ตนะคะ อยู่ที่หนองบัวลำพูเป็นงาน หมอลำ festival นะคะ ก็คือ พ่อวี พาไปนะคะ ไปกันเยอะเลยวันนี้หนึ่งคันรถ ไปบางส่วนน้องๆที่เหลือก็อยู่บ้านพักนะคะ ก็ทำอุปกรณ์ทำซ้อม แต่ว่าคนที่ไปงานก็ไปทำหน้าที่ที่งานกันนะคะ
ไหนนางเอกดาวมาแล้วโอ้ยเอียงนี่
เดินขึ้นมาเดินไม่บอกมันไม่เอาหนังไปมันไม่ได้นั่งเดียวเด้อมันนั่ง
ผม มาแล้วน้องออยลี่ก็มาแล้วนะครับพระเอกโล
ป้าด ไปนั่งน้ำแน่นั่นน่ะ
มาแล้ว
ข้าวเหนียวปิ้งไก่
แล้วนะครับขึ้นรถมาแล้วขึ้นรถมาแล้ว นางเอกหน่อยก็มาแล้ว
มีโมเมนต์ข้าวเหนียวปิ้งไก่อ่ะ
มาแล้ว
น้องเบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบัวครับ
พ่อไก่ข้ามน้องบัว
เจอกันที่ไหนวันนี้
อุดร
อ้าวน้องบัวลำพู
นึกว่าจะไปอุบล
เนี่ย จะไม่เจอกันไรหมอ
นึกว่าจะไปอุบล
เจอกันโคราชหลังเปิดวงวันนี้เจอกันก่อนหนองบัวลำพู
ไปไป
ไปไป
ต้องเป็นให้เขาอ่ะ
อันนี้ใครอันนี้ใครครับ
น่าจะจัดดนตรีต้องเป็นให้เขาไป
เราต้องมานั่งหน้าให้หมดให้อาจารย์มานั่งข้างหลัง
ข้างๆเราก็ยังว่าง
เราต้องนั่งคู่ก่อนต้องดูว่าบอกต่อมันได้เดี๋ยว
ต้องเราต้องมานั่งก่อนแล้วถึงจะเข้า
อันนี้ใครดีอาจารย์
เนี่ยนั่งลงข้างๆเรายังว่างนั่งลง ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีมานั่งกับเรานะ
ไปลำเศร้าคน
อุ้ยโกงนกแม่สู ตอนลีโตนโกงนกนั่งแท้มีหอดหยักใหญ่แสดงว่าไม่ได้ใส่โดน พี่น้องมันโกงนกมีหอดหยักใหญ่ขึ้นนะเอา
หน้าสุดน้อยไม่ได้
เขามาโซนทางหน้าเดี๋ยวบอกให้นักดนตรีมันอยู่โซนทางหลัง
นี้งบยังไม่
ขอร้องแบ่งเอาเป็นโซนจังสี่เอาเขามาคูคูคูทางหน้าแล้วนักดนตรีมันอยู่ทางหลังเอา
ไผก็ได้นั่งน้ำได้เบิร์ดว่าแต่อย่าโกนใส่ฟัง ผู้ใดนั่งน้ำค้างได้เบิร์ดแต่ขออย่างเดียวอย่าโกนให้ฟัง เดี๋ยวสิเป็นคนโกนเอง
ลงไปเอาตอนนี้ก็ได้นะ
ข้างหลังเขาก็
ลงไปเอาตอนนี้ได้
เครื่องนึงมาให้นักดนตรีอย่างสิแหม
ใส่ชาร์จ Android เอ้ยไทยซีปะ
ผู้ใหม่กับไปบ้าง
งานไปข้างหลังบ่ใหญ่นะข้างหน้านะคนจีน
เออ
ปล่อยปูข้างหลังมาแล้วปู
ผู้ใหม่กันเลยไปบ้าง
เนี่ยจากเบาะแตงโมมาเนี่ยให้นักดนตรีไปเลยนี่2 4 6 8 10 2 10เนี่ยโซ่นี่คือนักดนตรีข้างหลังนั่นคือเป็นของเรา
เบลใหญ่อีกแล้ว
ยับยับ
แม่อันนี้ก็ได้
ฟังไหนก่อนนะ
ยังมองไม่พอ
เจ้าเดียวไป
อย่านะ สีหน้าลาออก อยากนอนเนาะเดี๋ยวเราจะขยายบ่อไปแป๊บนึงนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ทยอยขึ้นรถกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้อยู่กับน้องแตงโมพรชิตานะคะ บรรยากาศทั้งรถบัส ตอนนี้กำลังแยกย้ายเบาะกันก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะคะ
จะเป็นการพูดเลย
อุ้ย
20ด้วยค่ะไทย
เป็นวินวินเลยสิ
แอร์มันบ่ฮอดนะฮอด
เล่นเลยไปนะในสีน้ำหอมพวกที่จะซื้ออันนี้ดีผู้ใดผู้ใด
เปิดแอร์ เหลือทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะที่อยู่ข้างล่างนะคะ ศิลปินโบราณนะคะติดต่องานได้นะคะ บรรยากาศของคน อันนี้กำลังขึ้น ฝั่งนี้ก็เป็นพระเอกเมนแล้วนี่ก็จะเป็นห้อง VIP โซน VIP
แจ้ง
เอ๊
ร
ถกระบะข่อยอะ อยู่ในรถ
น้องก็จะแจ้ง คุณพ่อเจอเนี่ย
เอาถามคิวกว่าไม่
นั่นแหละคุณพ่อบอกคุณมา
นั่งคนเดียว
ไม่บอกหลังว่างไหม
ก็นี่ไงก็นั่ง ตรงนี้เลยเหรอ แล้วก็บอกว่านั่งคนเดียวก็นั่งได้ก็จะไปหลักกับมันเมื่อวางแล้ว
เดี๋ยว
เออ
บ้านเราแค่ไม่มาพูด
อ้าวแบบบักม่วงมักงามเลย ปีนน้องช้ำๆ
บรรยากาศ
ก็เสร็จตั้งแต่8 โมงครึ่งแล้ว9 โมง เรานอนรอไปสามรอบสี่รอบแล้ว บ้านก็มีกินข้าวแบบว่าเพิ่นบ่สนใจหยังอะพี่น้องก็จะกินอย่างเดียวบ้านหลังนี้ VIP แฮงหม่องนอน เหยียดเต็มที่เลยอ่ะ โอ้ นี่นะคะบรรยากาศข้างหลัง อันนี้คือหมอลำของ มีห้องมีสุดมีนั่นมีนี่หอย ไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ไปเจอกันที่งาน วันนี้หนองบัวลำภูค่ะ